อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับโบ้ช่วงล่าง เช่นเคย โอเค ตามสัญญาไว้นะครับ ก่อนจะใส่นะครับ คลิปที่ผ่านมา ถ้าใส่เสร็จจะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ได้เรียบร้อยนะครับ ส่วนไอ้เรื่องแก้ไขตรงนี้นะครับ ที่ว่าให้กลับด้านเห็นไหม ถ้าใครไปดูคลิปที่EP ที่59นะครับ จะเห็นเลยครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ด้านนอกนะครับ สันตรงเนี้ย มันจะอยู่ด้านนอกนะครับ ทีนี้ทางโรงกลึงเขาแจ้งมาว่าเขา mark ไว้แล้วว่า มันอยู่แบบนี้ไปดูที่คลิปที่59นะครับ ว่าผมอะถ่ายคลิปเก็บไว้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะไปลงกลึง สันตัวที่ว่าเนี่ยมันอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกมันมีผลยังไง มันมีผลกับตรงนี้ครับ มันทำให้ตรงนี้ห่างนะฮะตรงนี้มันห่างเพราะว่า หน้ามันไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะมีรอยเชื่อมอยู่ ความหนาความอะไรจะไม่มัน ไม่เหมือนเดิมนะฮะ มีส่วนหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่าถ้าไม่เหมือนเดิมน่าจะมีผล ทีนี้การที่เราทำให้มันห่างเนี่ยอันนี้เสริมแหวนเข้าไปแล้วนะฮะ เสริมแหวนเข้าไปเรียบร้อยนะฮะก็ มันจะมีผลระยะยาวนะครับว่าการเล่นตัวของมันจะเล่นได้เยอะ มันจะทำให้ขาตรงนี้ เสียง่ายนะ เสียง่าย ขาตรงนี้ที่เขาทำมา มันจะสายไปสายมาได้ ตอนนี้มันยังแน่นอยู่นะครับ ตอนนี้มันยังแน่นอยู่ไม่มีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าตรงไหนเป็นบูทเหล็กบ้าง ตรงนี้เป็น เหล็กพอกขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีบูทนะครับ เป็นเหล็กล้วนๆเลย พอกขึ้นมากลึงใหม่ แล้วก็แกนตัวนี้ ส่วนแกนตัวยาวนี้ก็พอกขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มันก็ยังถือว่าไม่แน่นมากนะครับ มันก็ยังไม่แน่นมาก ก็คือเขาอาจจะทำไว้เพื่อการใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำฟิตเกินไป แล้วขาดำตรงนี้มันหลวม นะครับ มันจะใส่ไม่เข้านะฮะ สมมติว่าเขาทำตรงนี้มาตรงตำมาแน่นมากอะ่ะ แล้วทีนี้ตรงนั้นเราไม่ได้ทำใหม่นะครับ ตรงขาตรงนั้นมันอาจจะใส่ยากลำบากนิดนึงนะฮะ ก็จะมี หัวอัดนี้ใช้ไม่ได้นะครับ หัวอัดเสียนะครับ เดี๋ยวต้องให้ เขาเปลี่ยนใหม่นะครับ หัวอัดนี้อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนนี่ก็ เนี่ย ขาด2ตัวแล้วขาดไป2ตัวนะครับ อันนี้ก็ไล่ หมดแล้วนะครับ ไล่น้ำมันหมดเรียบร้อยนะครับ น้ำมันนี่เนี่ยเวลาเราเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่มี ถังน้ำมันอยู่ด้านนี้ หรือว่าไม่มีบางรุ่นพวกรุ่นเก่าๆจะไม่มีถังน้ำมันไฮดรอลิก เก็บตรงนี้นะครับ มันจะเติมตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เติมตรงนี้ในการไล่น้ำมันนะครับไล่ระวังนิดนึง ไม่งั้นฝาจะระเบิดได้นะครับ ผมคิดว่าหลายคนที่มีรถหกล้อแล้วเติมน้ำมันเอง ฝาตรงนี้จะระเบิด มีหลายคนมากนะครับ มีหลายคนมาก ถ้าเราเติมน้ำมันเยอะเนี่ย เราสังเกตดูว่ามันไม่มีรูระบายนะครับมันไม่มีรูระบายน้ำมัน รูระบายอากาศนะครับถ้าเราเติมเต็ม ฝาตัวนี้อย่าคิดว่ามันแข็งนะครับถ้ามันลงไปเมื่อไหร่นะฝานี้ระเบิด ถ้ายังไม่เคยเจอ ลองทำดูก็ได้ระเบิดแน่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็ผมเติมน้ำมันประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับคือตอนที่มันเล่นตัวได้อยู่ประมาณนี้น้ำมันต้องอยู่ประมาณนี้นะเราไม่จำเป็นต้องถอดตรงนี้ดูก็ได้ เราสังเกตดูเอาไม้อะไรก็ได้ไม้จิ้มลงไปนะครับไม้สะอาดสะอาดหน่อยจิ้มลงไปแล้วก็เทียบดูว่ามันอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มันมีในให้มันมีช่องว่างในถังด้วยไม่ใช่ว่าเราเติมเต็มเติมเต็มมันไม่ใช่น้ำมันโซล่ามันเป็นไฮดรอลิกมันมีแรงดันแรงอัด นะครับ แล้วก็มีบูทเหล็กเนาะอันนี้พูดถึงเรื่องบูทเหล็ก อันนี้บูทไม่รู้บูทใหม่บูทเก่าแต่ผมถือว่ายังหลวมนะครับออกมาก็ถือว่ายังหลวมอยู่ มันโยกได้นะครับมันโยกได้ตัวนี้น่าจะเป็นบูทเก่าแต่สลักเอาไปพอกนะครับตัวนี้ ไอตัวนี้อันนี้เป็นบูทเก่าในนี้เป็นบูทเก่านะครับแต่สลักเอาไปพอกมาใหม่ ตัวนี้ก็เหมือนกันบูทเก่านะครับบูทเก่าไม่ใช่บูทใหม่นะครับ สลักพอกนะครับผมสังเกตดูมันเป็นบูทเก่านะครับสลักพอกมาตัวนี้ เป็นบูทพลาสติก ตัวเดียวโดดๆเลยครับที่เป็นบูทพลาสติกผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครที่ เล่นบูทพลาสติกผมให้ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับอาจจะระบีไม่เข้านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไปสื่อสารกันยังไงหรือว่าโรงกลึงเขาจัดให้นะครับก็อันนี้ผมเตือนไว้นิดนึงว่าถ้าใส่เป็นบูทพลาสติกขึ้นมาปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงที่เวลามันรับน้ำหนักเยอะมากๆเนี่ย บูทพลาสติกหรือบูทไฟเบอร์ที่เขาเรียกกันนะ เขาเรียกอะไรนะ มันเบียดขึ้นมาแล้วมันจะหมุนตาม นะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะครับจริงๆในบรรดาเรื่องบูทพลาสติกเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า จะโดนเรื่อง แตกบูทจะปิ้นออกมาตามขอบนี้ออกหมดเลยนะครับบูทจะปิ้นออกแล้วก็มีปัญหาเรื่องอาจจะระบีไม่เข้า ดำหลวมนะครับดำหลวมดำโยกดำล่วงนะครับดำล่วงมีสิทธิ์มาก ในการขึ้นดำของเขาเวลาขึ้นนะครับถ้ามันมีช่องว่างเยอะมากเกินไปมันจะกระแทกปั้งขึ้นมาแล้ว อะไรที่มันจะไปก่อนตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะไปก่อนถ้าเป็นบูทพลาสติกนะไปก่อนแล้วอันที่สองก็คือตรงนี้ ที่รับแรงมากที่สุดก็คือตรงปลายเนี่ยมันจะไม่ยาวมากนะครับคือทีเนี้ยตรงหูคือ ทุกส่วนเลยที่มันจะไปหมดนะครับการกระแทกขึ้นดั้มขึ้นมาเนี่ยเร่งขึ้นมาเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะไปได้หมดทุกอย่างไอ้ตัวนี้จะหลวมทุกครั้งเลยทุกคันเลยครับ ตรงนี้จะหลวมเร็วมาก นะแทงอย่างนี้ฮะแต่ขาตรงนี้มันสั้นมันก็ ใครสังเกตเห็นขาเคนไหม เคนยกรถไม่ใช่เคนยกรถ ยกเสายกอะไรพวกนี้เห็นไหมสังเกตที่ว่าขามันจะยื่นยาวๆแต่ว่ามันจะทิ่มออกไปแค่นี้นะครับส่วนใหญ่ตรงนี้จะพัง บูทตัวนี้จะแตกก่อนนะครับสลักเสียนะครับแล้ว มันถ้าเปลี่ยนบูทได้ แล้วเราสามารถเปลี่ยนเองได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันเสียเยอะมันได้ชั่วคราวนะครับ มันมีสิทธิ์ดำหลวงเขาเรียกดำหัก แล้วทีนี้ถ้ามันหลวมมากแกนตัวนี้จะไปเร็วมากแกนมันจะคดนะครับ ทำให้แกนคดนะแล้วก็ซีลตรงนี้ก็จะรั่วนะครับขาพวกนี้โยกได้เมื่อไหร่ไอ้ตรงนี้ก็มีสิทธิ์โยกได้เหมือนกันนะครับ มันจะทำให้รั่วเร็วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกก็ไม่หายหรอก แล้วทีนี้ ไอ้ข้างๆนี้นะครับ เอาจริงแล้วการวางดัมนะครับ ผมจะเน้นเรื่องน็อตตรงนี้น็อตตรงที่จับนะครับที่ผมเชื่อมไว้ก็คือเดี๋ยวผมให้เขาไปพ่นสี ที่ผมไม่เชื่อมหมดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเอาไว้ซ่อม หรือว่าน็อตขาดขึ้นมาน็อตหลวมขึ้นมาเราสามารถเจียทิ้งได้ เจียทิ้งแล้วขันน็อตจากด้านนี้นะครับอันนี้ด้านนี้มันไขไม่ได้นะครับ สังเกตดูมันไขไม่ได้นะตรงนี้ยิ่งไขไม่ได้เลยเพราะมันติดกันสังเกตดูเห็นไหมประแจเข้าไม่ได้บล็อกก็เข้าไม่ได้นะ บล็อกเข้าไม่ได้ข้างบนเนี่ยเข้าได้อยู่มันห่างแต่ข้างล่างนี่ไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้การทำดัมนะครับไม่แนะนำให้ฝังน็อตตัวเมียเชื่อมติดไว้ด้านใน นะ เชื่อมติดไว้ด้านในเพราะการไขแน่นที่สุดคือการไขด้านข้าง ตัวผู้หัวน็อตตัวผู้จะอยู่ด้านนี้ นะครับ ส่วนน็อตตัวเมียจะอยู่ฝังในนี้ด้านนี้ ทางนี้โหนยังไงก็ได้ครับโหนเอาบล็อกใหญ่โหนได้เลยนะครับแต่ถ้าเราฝังตัวเมียไว้ด้านใน เราจะมาไขตัวนี้ แล้วก็ดูสภาพ ความห่างของเขา มันทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ยกเว้นเอามือไข กุญแจนี่ก็จะไม่เข้าแล้วครับเพราะมันติดเยอะนะ แล้วทีนี้ มีเรื่องหนึ่งเรื่องเชื่อมเหมือนกันอย่าบูลลี่นะครับผมเอาน็อตมาแปะไว้ตรงนี้ หนึ่งเพราะกัน ตรงนี้ร่วงลงมานะครับถ้าผมไปตัดเหล็กใส่ก็ได้แต่ผมเคยใส่เป็นหัวน็อตเพราะหัวน็อตตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมอยู่แล้วมันจะรับกันพอดีนะครับหาน็อตที่มันแข็งๆผมก็จะเชื่อมติดตรงนี้ข้างๆไว้กันไม่ให้มันร่วงนะครับ กันไม่ให้มันร่วงนะ ส่วนรอยเชื่อมก็ผมจะเชื่อมประมาณนี้นะครับเชื่อมอยู่ประมาณนี้แล้วอีกอย่างผมก็ตัดเหล็กไม่กลม เพราะการตัดเหล็กมันมีขี้ดินอยู่ด้านในสังเกตดูเห็นไหม อันนี้มันเอาออกได้ไม่หมดนะครับอันนี้ก็เชื่อมไม่ติดไม่เป็นไรไม่หลุดไม่เป็นไร แค่เชื่อมให้มันอยู่ก็พอผมก็จะประมาณนี้นะฮะ และอีกอย่างผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดินมันเข้าได้เพราะว่าเขาปิดหมดเลยนะครับเขาเชื่อมปิดหมดทุกอย่างเลย ดินเข้าได้อันนี้สามารถฉีดน้ำเข้าไปล้างนะครับ เข้าไปล้างเอาดินออกมาได้นะแล้วรอบหน้าถ้าน้ำมันหลวมอีกเราสามารถเจียทิ้ง หรือเราอยากทำความสะอาดมันหรือน็อตขาด เราสามารถเจียทิ้งแล้วก็ตีออกนะครับตีออกเชื่อมใหม่ได้ บางทีอาจจะเป็นตรงนี้ครับนี่ <coughs> <coughs> แล้วก็มีเรื่องที่แนะนำก็จะมีตรงนี้นะครับ สามารถตัดได้เหมือนกันตัดเป็นช่วงยาวเลยนะครับตัดเป็นช่วงยาว แต่ เราจะไขได้ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าการไขของเราอ่ะมันต้องเป็นแนวนี้เลยไขไปอย่างนี้ แต่ทางนี้ก็คือขันได้ตรงๆเลย จะแน่นกว่านะจะแน่นกว่า โอเคก็ไม่มีอะไรมากน้ำมันดูแล้วเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วส่วนน็อตอันนี้ก็ ล็อกนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะล็อก2ตัวนะครับกันคลายไว้นะครับอย่า ไปเชื่อมเลยจริงๆอย่าไปเชื่อมอย่าไปเชื่อมเพราะว่าถ้าเชื่อมเนี่ยเวลาเราซ่อมเนี่ยเราไปเลาะถ้าเลาะไม่ดีตรงนี้หายนะครับเพราะตรงนี้เหล็กบางมาก เหล็กมันบางจริงๆนะครับ เลาะง่ายเลาะไม่ง่ายอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเชื่อมติดขึ้นมาเหล็กมันบางนะ มันทำให้เนื้อเหล็กหายไป มันทำให้ร้าวง่ายขึ้นหักง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ที่เขาเชื่อมนิดเดียวเชื่อมน้อยมาก นะฮะอารมณ์ขึ้นเขาเชื่อมมาให้แค่นี้ผมการันตีเลยไม่เกิน1 อาทิตย์มีหลุดนะครับมีหลุดเดี๋ยวผมจะถาม โชเฟอร์อีกทีหนึ่งว่ามันร้าวไหมมันหลุดไหมอันนี้โรงกลึงเขาทำให้หมดทุกอย่างนะครับผมไม่กล้าไปแตะต้องเกิดอะไรขึ้นเขาจะได้รับผิดชอบเต็มที่นะครับ โอเคมีประมาณนี้นะก็เหลืออย่างเดียวคือหัวอัดจระบีเดี๋ยวตัวนี้ให้ ทางโชเฟอร์ไปอัดฉีดเอาเองนะฮะก็ถือว่าวันนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมานี้เรามาดูคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นรถ ทัวร์ ส่ง นักเรียนนะครับก็ มีล้อหน้านี่ก็จะเป็นตัวเบรกตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร เดี๋ยวมุดเข้าไปนะมุดเข้าไป เรามาดูกันรถตัวมันจะ เตี้ยๆหน่อยมันจะลำบากนะครับ มา โอ้ก็มืดแล้ว เปิดไฟแล้วนะทีนี้เรามาดู ตอนแรกมันมีปัญหาเรื่อง เขาเรียกอะไรตั้งเบรกไม่ได้นะครับตั้งเบรกไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเสีย คือรถล่องทั่วๆไปหรือว่ารถทัวร์เนี่ยถ้าไม่ได้มีการเช็คหรือไม่ได้อัดจระบีแต่ตรงนี้ไม่มีที่อัดจระบีนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องการไขตั้งตรงนี้มันทำให้เบรกเนี่ยติดง่ายขึ้น ไม่ใช่เบรกติดแบบว่าล้อติดนะ ไอตัวตั้งอะมันติดมันหมุนไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้เคลียร์แล้วเรียบร้อยตอนแรกก็จะถอดเปลี่ยนแต่พอฉีดน้ำยาชนิดหนึ่งเข้าไปนะครับผมไม่บอกแล้วกัน ถ้าอยากให้บอกก็เข้าสปอนเซอร์เข้ามานะครับ ฉีดน้ำยาตัวนี้เข้าไปพอฉีดเข้าไปปั๊บผมก็ลองไขตัวนี้ดูแล้วก็ลองเคาะดูก็ ใช้ได้แล้วรถทัวร์คันนี้จะมีเบรกลมนะครับเบรกแห้งเขาเรียกเบรกแห้งกับเบรกน้ำมันเบรกน้ำมันจะอยู่ด้านหลังนะครับเบรกแห้งจะอยู่ด้านหน้า ทำให้สองระบบจะดีมากเพราะว่ากันเบรกแตกนะครับกันเบรกแตกถ้าเบรกน้ำมันแตกเหลือเบรกลม ถ้าลมเสีย แต่ว่าถ้าลมเสียมันก็มีข้อเสียอยู่2อย่างก็คือทั้งน้ำมันก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังดีนะครับกันไว้ เผื่อน้ำมันแตกนะครับเผื่อน้ำมันล้อแตก อันนี้ก็เดี๋ยวใส่เสร็จพรุ่งนี้นะครับใส่เสร็จแล้วก็ตั้งเบรกนะครับ ขึ้นล้อตั้งเบรกใหม่อ่ะทีนี้มันมีอยู่2ล้อที่มีปัญหานะฮะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง เนี่ยต้องมุดนะครับรถมันเตี้ยนะฮะ รถเตี้ยนะครับเข้ามาลำบากนิดนึงนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ล้อ หลังกันบ้าง อ่ะอันนี้ลูกสูบเก่านี่ลูกสูบเก่านะครับผมสั่งเปลี่ยนกระบอกใหม่เลยนะครับ ถ้าทำรถ ตัวเองผมก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ามีแบบบุคคลหลายๆคนนั่งอย่าง รถบัสอย่างเงี้ยมันมีทั้งนักเรียนมีทั้งอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างมันมีหลายครอบครัว ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ คือสั่งเปลี่ยนกระบอกใหม่เลยนะครับสั่งเปลี่ยนกระบอกใหม่นะครับกระบอกเก่าเนี่ยแม้จะเป็น รอยเพียงเล็กน้อยผมก็ไม่ให้เอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันมีสิทธิ์ตาย มีสิทธิ์บาดเจ็บนะครับมันมีความสูญเสียนะ ก็กระบอกหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์กับชีวิตนะครับแลกกันกับชีวิตถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันไม่คุ้ม ก็เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวส่วนตัวนี้ถอดล้างทำความสะอาดนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะ รอบนั้นก็มียกแหนบไปอยู่แต่ผมไม่ได้ลงนะครับมันมานานแล้วแหนบมันยาวนะครับแหนบรถทัวร์จะยาวมากแล้วนิ่มนะครับ นี่ประมาณ2 เมตรกว่ามั้งเนี่ยประมาณ2 เมตรได้นะครับแหนบ ประมาณ2 เมตรได้รถทัวร์นะ มีกันโคลงด้วยกันโยกกันอะไรพวกนี้รถคันนี้แหละครับที่ผมไปซ่อมอยู่ เขื่อนลำปาวนะครับเป็นคลัตช์หมด หวีคลัตช์เสียแต่โชเฟอร์เก่งมากยังขับจากเขื่อนลำปาวมา ที่นี่ได้นะครับมันก็200กว่าโลนะครับ ยังขับมาที่สุรินทร์ได้200กว่าโลนะครับมาตอนกลางคืน ออกจากนั้นออกจากเขื่อนลำปาวมา กี่โมงประมาณ5 โมงเย็นนะครับมาถึงที่สุรินทร์ก็ ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งขับมาเรื่อยๆเพราะว่า เกียร์มันเข้าไม่ได้หวีคลัตช์มันเสียนะครับหวีคลัตช์รุ่นนี้เป็นเครื่องฟูโซ่นะครับไม่ใช่เทอร์โบฟูโซ่ไม่ใช่เทอร์โบเป็น195นะฮะแล้วทีนี้รุ่นนี้มันเป็นคลัตช์หวีคลัตช์นะครับหวีคลัตช์ เป็นหวีคลัตช์แล้วก็ไม่ใช่ตีนผีมันเวลาขึ้นเขาลงเขาจะมีปัญหาเพราะว่ารถ น้ำหนักของรถมันเยอะมากนะครับรวมทั้งน้ำหนักคนด้วย นะ กระบอกใหม่ซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอใส่อย่างเดียวนะเพราะว่าผมมัวแต่ทำคันนั้นอยู่ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมจะบอกไว้ก็คือช่วงนี้นะครับ ขึ้นเขาลงเขาไปไหนมาไหน ก่อนจะไปนะครับเช็คเบรกให้ดีๆนะครับว่าเบรกเราช่วงล่างเราอ่ะเราเช็คไว้ก่อนดีกว่านะครับอย่าแบบ ไม่ว่าจะใหม่หรือจะเก่านะครับ เข้าเช็คก็ยังดีเข้าศูนย์ก็ได้นะครับ เข้าศูนย์เช็ค ถ้าใครมีประกันก็เข้าศูนย์นะครับ ก็อย่างพวกนี้นะครับ ถ้าเราฝืนไปนะบอกไว้ก่อนนะมีร่วงลงเขาแน่นะครับ ก็มันมีหลายเคสหลายข่าวที่ออกมาเรียกว่าเบรกตองเบรกแตกเรื่องจริงครับ เขาถึงทำมา2ระบบนะครับ อันนี้มันเป็น6ล้อนะครับ ถ้าเป็นรถทัวร์รุ่น2ชั้นก็จะเป็น8ล้อ อันนั้นก็จะนิ่มๆหน่อย เบรกแตกมีเยอะมากนะครับ เบรกแตกมีเยอะมาก อันนี้เบรกแห้งล้อหน้าเป็นเบรกแห้ง แต่มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งเป็นหม้อ2ชั้น ถ้าลมหมด เบรกแห้งถ้าลมหมดนะครับ เบรกมันจะติดทันทีเลย เบรกมันจะทำงานของมันเลยแบบว่ามันจะถีบออกไปเบรกทันที แต่ถ้าลมไม่มีก็วิ่งไม่ได้นะถ้าลมไม่มีก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน อ่ะโอเค คลิปนี้ผมอธิบายให้มันยาวๆนิดนึง แล้วเพราะว่าเรื่องดัมด้วย มันมีเรื่องปัญหาเรื่องดัมที่ว่า โรงกลึงไม่ยอมแก้ไขให้นะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่า ทำไมผมถึงเอาไปแก้ให้เขาแก้ไขเนี่ย ไปดูคลิป EP ที่ 59 จะเข้าใจว่าทำไมผมถึงให้แก้ไข เพราะว่าเขากลับหน้ากลับหัวไม่เหมือนไอ้กลับทางไม่เหมือนกัน ผมไม่ได้โกหกนะครับ แต่ทางโรงกลึงมาแจ้งว่า เขาเอาเข้าไปหาเขาแล้วเขาแจ้งว่าอ๋อ mark ไว้แล้วนี่มันอยู่ท่านี้นะเข้าไปดูEP ที่ 59 แล้วจะเข้าใจนะครับ ผมไม่โทษโรงกลึงเขาหรอกเขาอาจจะงานเยอะนะครับ ก็แต่ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปใช้งานนะครับ ผิดถูกยังไงเขาก็ต้องไปคุยกันเอาเองที่โรงกลึงนะครับ ผมมีหน้าที่ถอดกับใส่อย่างเดียว โอเค คลิปนี้มีเท่านี้คลิปหน้าว่ากันใหม่ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงตามคลิปดีๆออกมานะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ เพียงเท่านี้แล้วกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ